สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ศิลปะการทักทาย คนที่ไม่รู้จัก ผู้ฟังทุกท่านครับ โลกใบนี้มีผู้คนมากมาย ตัวเราเองในฐานะที่เป็นมนุษย์เกิดมาก็ย่อมมีคนรู้จักอยู่ในระดับหนึ่ง อยู่ในจำนวนหนึ่ง นั่นก็คือ บิดามารดา พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จักญาติต่างๆ ซึ่งปริมาณก็มากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความยิ่งใหญ่ของครอบครัวหรือตระกูล แต่หากเราต้องการดำเนินชีวิตอย่างคนมีคุณภาพ การมีศิลปะทักทายผู้คนที่ไม่รู้จักจะก่อให้เกิดฐาน เกิดความมั่นคงในการประกอบวิชาชีพและการดำเนินชีวิตได้ครับ ดังนั้นจึงต้องมีความพร้อมทางด้านของบุคลิก มีน้ำเสียง มีเนื้อหาในการที่จะแนะนำตัวได้ตลอดเวลา ต่อมาศิลปะข้อนี้เขาบอกว่า เราควรมีภาษากายที่ดีที่งดงาม ใช้สายตาเป็น ใช้ภาษากายเป็น แสดงออกได้เหมาะสม ตั้งคำถามได้อย่างสร้างสรรค์ ตั้งใจฟังอย่างมีศิลปะ รู้จักการเก็บข้อมูลระหว่างพูดคุย จับประเด็นได้ดี สรุปการพูดคุยได้เฉียบคม ตลอดเวลาในการทักทายพูดคุย ควรมีการเสริมสร้างความประทับใจได้อย่างงดงามและเหมาะสมครับ ดังนั้นทุกๆท่านครับ มนุษย์ที่มีทักษะในการพูด มีศิลปะในการทักทาย รู้จักการกล่าวหรือใช้ถ้อยคำ ใช้วลีใช้วจีเป็น มีภาษากายที่ดี มีความตั้งใจฟังแบบมีมารยาท เหนือสิ่งอื่นใดคือการจับประเด็นในการพูดคุยแล้วสรุปจบให้คู่สนทนานั้นเกิดความประทับใจได้อย่างเฉียบคมครับ สังคมเขาจะกว้าง เขาจะได้มีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องราวดีๆ ซึ่งทางผู้พูดเองได้ใช้ได้ฝึกฝน ตลอดระยะเวลาในการเดินทางทั่วผืนแผ่นดินไทยไปในทุกจังหวัดในทุกชุมชน มีโอกาสพบผู้คนที่ไม่เคยรู้จักอยู่ล่ำไป แต่เราก็มองว่านี่คือความท้าทาย นี่คือสิ่งที่งดงามของการดำเนินชีวิต ทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมานำเสนอ ซึ่งวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ